สวัสดีจ้า พี่แหม่มกับแม่เนาะวันนี้เราจะไป hiking ในน้ำกันนะคะ นี่คือสภาพบ้านเช่าที่เราหลังที่สองเนาะหลังแรกอยู่ที่โมเอฟแล้วที่นี่ก็เป็นซินจอร์จนะคะ หลังใหญ่มากแต่หลังแรกก็จะ modern หน่อยหลังนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ มาดูสภาพแวดล้อมกันเนาะว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้คือบ้านเนาะแล้วนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆมีสระน้ำด้วยนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านส่วนมากก็จะเป็นบ้านให้เช่าสำหรับ vacation เนาะเนี่ยค่ะมันก็ลงรถ คืออเมริกามันใหญ่เนาะอะไรก็ใหญ่ไปหมด จะเป็นของกินของนู่นของนี่อาหารก็จานใหญ่เบ้อเลยนู่นก็เป็นเทือกเขาเห็นไหมคะมันจะอยู่ในหุบเขาเหมือนที่พี่แหม่มบอกเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ นั่นพวกเพื่อนๆก็ถ่ายโยคะอันนี้อาจารย์สอนโยคะบำบัดเนาะสองคนนี่รถเดี๋ยวเราจะออกกัน นี่ก็ระหว่างทางเนาะสวยมากระหว่างเดินทางข้างทางสวยเห็นไหมคะเห็นไหมคะพวกเราอยู่ในหุบเขานะเนี่ยโอ้
ตรงนี้มาอยู่
ดูข้างหน้า เห็นไหมคะนี่ชีวิตของคนที่อยู่ที่นี่เนาะข้างทางนั่นร้านขายของแล้วก็ร้านขายอาหารตรงนู้นก็เห็นเขาเห็นไหมคะเขียนว่า Zion Park นะคะ สวยมาก ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Zion Park แล้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะระหว่างทางก็จะมีแต่เขาอะข้างทางแล้วก็กำลังขับรถไปเนาะวันนี้จะไปลุยน้ำ Zion ค่ะ Zion นี่ค่ะภูเขาเยอะมาก
ไป hike ที่ trail นะคะ ชื่อ Narrow ค่ะ ส่วนก็คือเป็น 50%ก็จะเป็นน้ำเป็นหิน แล้วจะไม่มีทางเดินเรียบๆก็จะเป็นหินไปหมดเลย เราก็อาจจะเดินสักประมาณ2-3ไมล์ค่ะ วันนี้ไม่มาก
โอเคค่ะ
แล้วก็เดินย้อนกลับมา
อืม โอเคค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นหน้าผาสองอันติดกัน แล้วเราก็จะเดินตรงกลาง
อืม โอเคค่ะ
มันก็อาจจะแบบว่า
ตอนนี้เราขึ้นรถรอรถใช่ไหมคะ
รอรถบัสค่ะ
เราต้องจอดรถไว้ที่นี่ค่ะเนี่ยจอดรถไว้ที่นี่แล้วก็ขึ้นรถบัสไปเนาะ อันนี้แฟน อันนั้นโค้ชขจีกับโค้ชปูฮอลแลนด์เนาะ สวยมาก
You want to try it or take it not
ฮะ
You want to try it? Should I try one with you in the sun?
ใช่
Yeah, I can
นี่เราก็เดินมาได้ประมาณ 4 กิโลแล้ว จุดนี้ก็มีอะไรที่ร่มเย็นหนูนโค้ชก็นั่งดื่มน้ำน้องกระจี คุณหนิง แฟนคุณหนิงก็เดินไปข้างหน้า สวยมากค่ะ เราจะไปถึงทางที่มันแยกเป็นสองทาง คุณหนิงบอกสวยมากตรงนั้น อีกไกลเลย แต่ระหว่างทางเราก็พักไปด้วยเนาะ เพราะว่ามัน hiking ในน้ำเนาะ นี่ค่ะ คนก็เดินมาเรื่อยๆนะ เนี่ย เนี่ยค่ะ สวยมาก สวยเลิศอลังเลยค่ะ ร่มเย็นร่มรื่น ตรงนี้น้ำแรงมากเลย น้ำแรงมากค่ะตรงนี้ เห็นไหม ก็มาถึงทางสองแพร่งแล้วนะคะ คือแม่น้ำก็จะ split เป็นสองทางใช่ไหมคะ ทางหนึ่งก็จะมาจากตรงนู้น เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพื่อนๆรออยู่ทางนู้นเห็นไหมคะ และอีกทางหนึ่งก็จากทางนี้ นี่ค่ะ โอเค วันนี้สำหรับวันนี้นะคะทริปนี้ track นี้ก็เสร็จสิ้นเท่านี้นะคะ10กว่ากิโลแล้วเราต้องเดินกลับอีก10กว่ากิโลนะคะ พี่ MamTuaMae นะคะ จาก amsterdam แบรนด์เนมมือสองเจ้าของใช้เองเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งให้พี่แหม่มด้วยนะคะ ถ้าชอบเรื่องของไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจุกจิกพี่แหม่มก็จะพยายามเอามาให้ดูกันเนาะว่าเฮ้ยทางยุโรปเขาทำเขาอยู่กันยังไง โอเคค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆ